คนก็ บอกอีเวนต์ก่อนสนุกกว่า อยู่แล้ว พออีเวนต์ใหม่มาก็จะมีคนบอกว่าอีเวนต์เก่าสนุกกว่าอยู่แล้วมันมันก็ loop เดิมอะครับ ถูกไหมล่ะ มันอีเวนต์ใหม่มาแล้วครับ อะไรที่มันแบบเล่นผ่านมาแล้วก็ให้มันผ่านไปครับ เฮ้ยโอ้ยถ่ายรถ มา อ้าวสะบัดไปโดนไอ้หมอนั่นเฉยเลยโคตรซวย <laughs> สะบัดไปเข้าหัวไอ้หมอนั่น อ๋ออ๋อกูโดนตัวซ้ายยิง ไอ้หมอนี่โคตรซวยโอ้ สแปมใส่แบบเออมึงโผล่มาดิ <laughs> นี่ไง ยาน่าจะไม่มีไอ้หมอนี่ไป กันเดือดจังอะ โอ้ ผมจะลงฝั่งโน้นครับอ่าจริงๆถ้าลงแบบ safe สุดอะลงหน้าเมืองครับ safe สุดเลยนะผมว่าไม่ค่อยมีคนลงสำหรับสายโซโล่นะเพราะว่าคนมันชอบไปยิงกันตรงข้างหน้าใช่ปะสำหรับสายโซโล่ผมแนะนำเนี่ยลงตรงเนี้ย มันมีปืนมีมีของให้เก็บ ถือว่าไม่เยอะแต่ว่ามันแบบมัน safe อะเห็นปะ โอ้ยได้ยิงฟรี ไอ้นี่ไม่มีปืนล้าน ไหน โอ้ยชุดกระเทเดียวนะชุดเนี้ยแต่ดู <laughs> มองเหรอ ฮะ มองเหรอโอ้ของแจมอ๋อของดีมันอยู่ตรงนี้คือได้มานี่คือโคตรโกงอ่ะผมบอกเลยอันเนี้ยเพราะว่ากล่องหมวกมันไม่ค่อยมีเว้ยอันนี้คือโกงจัดเลยอะ บอกเลยแต่ผมทำวิ่งเร็วไม่เป็นนะฮะ <laughs> คนนี้บอกเฮ้ยคนขอชุดนี่วะเจละสามคนนะเนี่ยตรงนี้มันเหมือนมันบั๊กอะต้องระวังผมเห็นมันมีคนหลายคนมาบั๊กตรงนี้เต็ม <laughs> เพื่อนบอกอู้แต่ได้ชุดเบฟ <laughs> อืม ผมว่าคนเล่น เอ เค เยอะขึ้นเพราะว่า map เหมือนบังคับให้ drop เอ เค เยอะเลยหรือว่าผมเจอแต่ เอ เค แล้วไม่ค่อยได้เก็บผมว่า เอ เค มันเยอะขึ้นจริงส่วนตัวผมนะกดปุ่มวิ่งครับเนี่ยกดปุ่มวิ่งแล้วไงต่ออุ้ย อ๋อปืนในนี้สองกระบอกเสียงดนตรีหน่อยเฮล เฮ้ยอันนี้มาไง บอท บอทบอทบอท โชว์ตึงโชว์ตึง อือหือ เนี่ยไหนเห็นไหมว่ามันมีหัวเกาะมันอยู่ข้างบนนะครับ บอทมันวิ่งมาแบบ วิ่งมาแบบไม่กลัวอะไรเลย บุ้มเฮ้ย บุ้ม บุ้ม มันแอบอยู่หลังต้นไม้ นี่ เราพี่สวนให้เมื่อกี้โอ๊ย เมื่อกี้นี้หรือเปล่าที่แบบว่ามีหมวกขึ้นมาว่าได้เห็นปะหมวกแม่งระเบิดไม่งั้นผมอาจจะตุยไปแล้วก็ได้นะฮะเอ๊ะเดินซ้ายเดินขวาเดินซ้ายเดินขวา บูม สาม เบิ่ม <laughs> เดินเจ๊ะจ๊ะจ๊ะ เดินซิกแซกเดินซิกแซก เดินซิกแซก <laughs> แล้วเพื่อนไปไหนอะไอ้นี่คือโดนผมสามชีวิตเลยนะ ไอ้หมอนี่เขาโดนผมสามครั้งเลยก็สวย นี่ไงเอาให้ เรียบร้อย มืดเฮ้ย โอเคช่างมันไม่ได้ขึ้นข้างบน เฮ้ย เฮ้ยเลย มาเด้ อ้าวมาเพียบเลยอุ้ยมามาสี่ตัวเฮ้ยเติร์ดพยายามเติร์ดเล่นกับพวกมันไป พยายามเติร์ดเล่นกับพวกมันครับ เฮ้ย นี่ไง เอ๋ โอเคเจอแล้ว นี่ไงโห มันป่าแอนิเมชันลงปะ อุ๊ เดี๋ยวมึงเป็นผีใครนะ <laughs> ผีแม่งโคตรกวนสตีนอะ โอ้ยขอบคุณครับ auto ไง แล้ว auto เป็นเหตุไงไอ้หมอนี่ auto เป็นเหตุแท้ๆเร่งความเร็ว นะครับ อืม อ๋อตายเลย น่าจะเป็นเพราะว่าผมเล่นปล่อยแล้วยิงไงมันดูค้างแปลกๆว่ะ ปุ๊บ ว้า <laughs> โอ้ยเข้าหัว โอ้ยอันนั้นมีผีบังหัวแล้วใช่ไหม เจอไปดิ มีบึ้มนะ มียิงผีทำไม อยู่นี่ นี่ไงแหนบเติร์ดไปเรื่อยๆครับไม่ต้องรีบ มองหามันชัวร์ว่ามันอยู่ตรงไหน อยู่ข้างล่างหรือข้างบน มาแล้วก็ยิงเป้าสูง คือแบบ ถามว่ามันมีโอกาสแพ้มันมีนะแต่แบบแพ้โอกาสแพ้มันก็น้อยครับถ้าเราวางเป้าเป็นอ่ะโอ้ ดูปืนดิ เอ ดับ หรือ เอ็ม ดี อาร์ ทุกคนอยากดูปืนอะไรผมยิงแพ้ตลอดวางเป้าสูงครับมันมีเทคนิคยิงอยู่ วางเป้าสูงมันจะยิงเข้าหัวอันสอง M ปึ๊บ เฮ้ยมันน็อกเลย <laughs> เฮ้ยเดี๋ยวมันชนถึงน็อกเลยเหรอวะทุกคนเพิ่งรู้เนี่ยชนปุ๊บน็อกเลย <laughs> กลับมา stream PUBG นานยังก็สักพักนึงอยู่ครับผม โอ้ไม่หนีเลย นี่ดิ ตุ่ม อ้าว โดนอะไรตุย โดนไปตุยคนดูงงแล้วผมจะเหลืออะไร <laughs> ตายเองเฉยเลยอะไรของเขาปืนพกโอ้โหเกินไปปืนพกปึ๊บ นี่ไง และพี่สวนไง
I like chocolate.
แล้วขอบคุณครับ สำหรับการติดตาม ไปจ้า เฮ้ยเฮ้ยมันไม่เห็นมันไม่เห็นผมจะตายมันไม่เห็นผมจะตายมันไม่เห็นเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยลบลบ ลบ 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 ลบลบพอวะเฮ้ยกูจะแตก ลบลบลบ ลบลบก่อน จะตายทุกคน จ้าเอ๋ เอ้ย ไอหมอนี่มันติด โอเคออกไปนู่นละช่างมัน ซ้ายก่อนออกซ้ายก่อนออกซ้ายก่อน ออกมาเร็ว ที่บ้านให้อภัยแล้ว เร็ว โอเคพี่ทำเหมือนเดิม ว้าย เอ้ย ว้าย มือมันโผล่ เร็ว เร็ว โผล่แล้วสองนัด เร็ว อุ้ย แล้วพ่อก็ยิงแรงยังอะว้า